ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่ครับฟุตบอลไทยลีกมีความหมายกับเด็กๆสักครั้งหนึ่งอยากไปสัมผัสกับ ฟุตบอลระดับไทยลีกครับ
ไม่เพียงประวัติศาสตร์ตลอดจนวัฒนธรรมบนดินแดนที่ราบสูงโคราชจะเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าให้อับดุลฮาฟิส บือราเฮงได้เรียนรู้ตลอดสามปีที่ผ่านมา เมื่อการก้าวมาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนให้ตัวเขาเติบโตเป็นนักฟุตบอลบนเวทีไทยลีกอย่างเต็มตัวด้วยเช่นกัน
โคราชเป็นเมืองที่จังหวัดใหญ่ครับมีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีวัฒนธรรมเก่าแก่เช่นประตูชุมพล คือผมก็ได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดโคราชครับแล้วก็โคราชน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนส่วนหนึ่งของชีวิตครับที่ผมได้มีเวทีได้โชว์ฝีเท้าให้กับแฟนๆบอลโคราชได้ดูครับมีมีความรู้สึกเชื่อมั่นแล้วก็มีความพัฒนา แล้วก็มี ได้เรียนรู้ไทยลีกแบบ เต็มเต็มเต็มตัวครับ
ความฝันไปกับลูกฟุตบอลใบกลมคือแรงผลักดันให้อับดุลฮาฟิส บือราเฮง เติบโตไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพร่วมกับสโมสรนรายูไนเต็ดก่อนที่โชคชะตาจะนำพาให้ตัวเขาสัมผัสประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่บนลีกสูงสุด
ชีวิตในวัยเด็กหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลครับก็เตะบอลได้เล่นช่วงเลิกเรียนช่วงเย็นก็ เรียนเสร็จก็กลับมาเตะบอลเล่นแบบอย่างนักฟุตบอลก็น่าจะเป็นพี่สุกีอีแตครับเป็นพี่ที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันก็รู้จักกันก็ได้เห็นแกเล่นให้ชลบุรี เอฟ ซี แล้วก็ผมก็อยากมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเล่นฟุตบอลอาชีพจะได้มีรายได้ เลี้ยงครอบครัว นารายูไนเต็ดก็คือเริ่มต้นฟุตบอลอาชีพเป็นสโมสรที่ให้โอกาสเด็กในท้องถิ่นผมเล่นให้นารายูไนเต็ดประมาณปีครึ่งครับแล้วก็ได้มีโอกาส ได้ไปทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์ครับก็น่าจะเป็นความโชคดีของผมด้วยครับที่อยู่ในลีกล่างแล้วก็กระโดดไปทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นแล้วก็ผมได้เรียนรู้ระบบอาชีพเขาทำยังไงเล่นยังไงแต่ผมก็ต้องยอมรับว่าในระดับผมยังไม่ถึงแล้วก็ผมตามไม่ทันสปีดบอลวิธีระบบการเล่นก็พยายามเรียนรู้พัฒนาแล้วก็ อดทนครับ จุดเปลี่ยนที่ผมมีความมั่นใจเปลี่ยนแปลงก็ได้เป็นพีทีระยองครับตอนนั้นโค้ชโจคุมพีทีระยองแล้วก็บุรีรัมย์ได้ปล่อยยืมให้ทางพีทีระยองผมต้องไปเริ่มในไทยลีกสองว่าพัฒนาตัวเองให้ค่อยๆเรียนรู้ขึ้นไปครับก็เป็นความทรงจำที่ที่ดีครับเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของพีทีระยองที่สามารถพาทีมขึ้นชั้นได้ครับแล้วก็ได้มีโอกาสสัมผัสเวทีไทยลีกครั้งแรกในชีวิตกับพีทีระยองครับ แล้วก็ โอกาสที่ได้มาร่วมทีมกับโคราชเกิดจากโค้ชโจครับโค้ชโจ ที่ร่วมงานที่ปตท.ระยองเขา บอกว่า มาร่วมงานกับพี่ไหมก็ตัดสินใจเลยครับ ผมว่าน่าจะเข้าใจระบบวิธีการเล่น ส่วนหนึ่งของโค้ชโจแล้วก็ปีแรกก็ไม่ได้การันตีตำแหน่งตัวจริงครับก็ต้องพิสูจน์ ในทุกๆปีทุกๆเกมที่ได้โอกาสครับ
วิถีฟุตบอลฤดูกาลที่สองภายในจังหวัดหัวเมืองภาคอีสาน นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของอับดุลฮาฟิส บือราเฮง แน่นอนว่าการต่อสู้จนสามารถพิสูจน์ตนเองในฐานะนักเตะตัวจริงเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าตัวเขาเติบโตสู่การเป็นนักเตะบนเวทีไทยลีกอย่างแท้จริง
ปีที่แล้วน่าจะเป็นปีที่ผมลงเล่นได้เยอะที่สุดครับ เพราะว่าน่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ครับมีเกมแล้วก็จะมี ความต่อเนื่องแล้วก็ทำให้เราเข้าใจในวิธีการเล่นมากขึ้นครับปีแรกประตู ที่เกิดขึ้นน่าจะเจอเชียงรายครับเจอน่าจะเป็นเกม transition จังหวะโต้กลับ ที่อามาดูเลี้ยงลากเข้าไปแล้วก็ตบเข้ามาผมก็ชาร์จเข้าไปครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับผมว่าเกมแรกกับไทยลีกมันรู้สึกดีใจแล้วแต่ประตูที่ทำได้ในไทยลีกมันจะมี เพิ่มความมั่นใจเพิ่มอะไรหลายๆอย่างครับ เราอยู่ในตำแหน่งที่ตัวรุกข้างบนก็ว่ามีโอกาสเยอะที่จะสามารถทำประตูได้บอกตัวเองเสมอว่าโอกาสถ้ามีโอกาสก็จะทำให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถผลสรุปปีที่แล้วพอใจในระดับหนึ่งครับผมแต่ผมยังต้องเรียนรู้อีกเยอะครับสำหรับไทยลีกต้องเรียนรู้ในทุกๆปีครับ
บทบาทสร้างสรรค์เกมรุกในพื้นที่ฝั่งซ้าย ยังคงเป็นภารกิจที่คุ้นเคยสำหรับอับดุลฮาฟิส บือราเฮง ถึงแม้จะมีความเปลี่ยนแปลงมากมายภายในถิ่นนครราชสีมามาสด้า เอฟซี หากแต่ตัวเขาก็ยังเชื่อว่า พลังศรัทธาที่ไม่เปลี่ยนไปของเหล่าแฟนฟุตบอลสวาทแคททุกคน จะเป็นแรงผลักดันให้สโมสรแห่งนี้ยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งบนเวทีไทยลีกต่อไป
ความเปลี่ยนแปลงในทีมในปีนี้เยอะเยอะมากครับ ก็รู้สึกใจหายครับแต่แต่มัน น่าจะเป็นวิถีฟุตบอลครับผมพอเข้าใจครับก็ได้มีผู้เล่น ใหม่ๆเข้ามา มีวิธีการเล่นที่แตกต่างออกไปนะครับก็ทุกคนที่มาก็น่าจะมีประสบการณ์กันพอสมควรแล้วก็มาที่นี่มีความกระหายที่ อยากจะลงเล่นแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นเพราะนักเตะพิสูจน์ตัวเองในทุกๆโอกาสที่ได้รับทำให้มี การแข่งขันภายในในทีมเยอะขึ้นปีนี้ความเปลี่ยนแปลงน่าจะไม่มีผลกับแฟนบอลนะครับบรรยากาศแฟนบอลน่าจะเหมือนเดิมครับแฟนบอลที่คอย support คอยสนับสนุนก็ยังคงมาให้กำลังใจ ข้างสนามเหมือนเดิมครับถึงแม้ว่าสโมสรจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่แฟนบอลยังคง support เพราะนี่คือสโมสรนครราชสีมาครับ ปีนี้น่าจะตำแหน่งริมเส้นมากกว่าครับที่แรกในอาชีพฟุตบอลของผมผมเริ่มจากแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนใน เป็นปีกซ้ายตอนอยู่ปีที่ระยองเปลี่ยนพอไปเล่นปีกก็เหมือนกับที่เราเล่นแบ็คครับต้องช่วยรับแล้วก็ช่วยรุกฟุตบอลสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นแบ็คก็สามารถจะเติมเกมรุกสร้างสรรค์เกมรุกได้แล้วก็ปีกสมัยนี้ก็ ต้องช่วยเกมรับด้วยครับ มีคนถามว่าอยากเปลี่ยนแบบพี่ต้องทำไงบ้างชีวิตมันไม่ง่ายครับเพราะ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่ครับ ก็ให้คำปรึกษาแบบต้องอดทนแล้วก็มีทัศนคติที่ดีแล้วก็มีความมุ่งมั่นฝึกซ้อมแล้วก็ขยันทำมันทุกวันทำมันให้ชินครับฟุตบอลไทยลีกมีความหมายกับเด็กๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็รวมตัวผมด้วย ที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ สักครั้งหนึ่งอยากไปสัมผัสกับ ฟุตบอลระดับไทยลีกครับ
เรื่องราวการเดินทางจากดินแดนปลายสุดของประเทศ สู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพบนลีกสูงสุดของอับดุลฮาฟิส บือราเฮง บ่งบอกได้ว่า ลูกฟุตบอลใบกลมเป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับตัวเขา ตลอดจนเด็กๆในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มากเพียงใด